สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะน็อต วิศรุตโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีแทน ธนัชชาอีกครั้ง จากกรณีที่มีการติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำให้โซเชียลต่างๆ พุ่งเป้าสามีนางเอกดังมีบ้านเล็ก ไปเป็นคู่ของชมพู่อารยาและน็อต วิศรุตทันที และใน TikTok มีการโยงเรื่องนี้ถึงแทน ธนัชชา มีคนติดตามไปส่องไอจีของเธอพบว่าน็อตไปกดไลค์รูปสาวแทนแทบทุกรูปเลยทีเดียว ตอนนี้ทัวร์เริ่มไปลงสาวแทนแล้ว แต่มีการมาปกป้องกัน เขายังไม่ทันออกมาพูดว่าจริงหรือไม่จริง คนเม้นด่าแล้วทั้งๆที่ยังไม่รู้ความจริงเป็นอย่างไร ต่อมาแจ็คเกอลีนได้ออกมาเผยว่าคู่รักเอียงซ้ายไม่ใช่คู่นี้ชมพู่น็อตทำให้เหล่าแฟนคลับสบายใจไปแล้วนะคะ ซึ่งข่าวดังกล่าวก็ไม่ได้ทำให้ขาเตียงทั้งคู่สั่นคลอแม้แต่น้อย โดย IG ภูริพัฒน์จัดให้ได้ออกมาโพสต์ภาพน็อต วิศรุตตามมาเฝ้าภรรยาถึงสตูเลยทีเดียว พร้อมระบุข้อความว่าสายตาของคนข้างรัก แฮชแท็กน่ารักเกินปุยมุยพ่อ โพสต์ดังกล่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ทางด้านแทน ธนัชชาได้ออกมาโพสต์รูปล่าสุดอีกครั้ง หลังจากรูปก่อนหน้านี้โซเชียลแห่ไปคอมเมนต์กันสนั่น ซึ่งรูปล่าสุดของสาวแทนรับพรีออเดอร์ทำขนมเค้กต้อนรับวันวาเลนไทน์ผ่าน IG ซึ่งงานนี้ก็สังเกตว่าทางด้านน็อต วิศรุตโผล่กลาง IG แทน ธนัชชาเข้าไปกดไลค์รูปดังกล่าวเหมือนเดิม เรียกว่างานนี้น่าจะคอนเฟิร์มได้แล้วว่า อย่างที่วงในพูดว่าน็อต วิศรุตกดไลค์ให้กับพนักงานทุกคน และมองข้ามกระแสดราม่าเล็กๆน้อยๆไปเลย เรียบเรียงข่าวโดยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ